สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด วันนอสั่งเลื่อนโหวตนายก รอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดปมเสนอชื่อซ้ำ ถกปิดสวิตช์สวแทน เมื่อเวลา 12:15 น.ที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เลื่อนการพิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำ โดยจะมีการพิจารณาอีกครั้งในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ ว่าสำหรับการประชุมรัฐสภาในวันที่ 4 สิงหาคม คงต้องเลื่อนการโหวตนายกไปก่อน และจะนำระเบียบวาระที่ 2 เรื่องของการพิจารณารัฐธรรมนูญ 272 ขึ้นมาพิจารณาเป็นวาระแรกแทน ส่วนการเลือกนายกคงต้องรอหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจะมีคำสั่งอย่างไรในวันที่ 16 สิงหาคมนี้อีกครั้ง เมื่อถามว่าจะรอคำวินิจฉัยในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ก่อนและจะนัดใหม่ใช่หรือไม่ นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวว่าคงต้องรอหน้างานวันที่ 16 สิงหาคมก่อน เพราะเหลือเวลาอีกหลายวันอาจจะมีวาระอื่นของการประชุมรัฐสภาขึ้นมาคั่นระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมนี้ก็ได้ เราไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ เพราะคำร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณา2เรื่องคือเรื่องการโหวตนายกในวันที่ 13 กรกฎาคม และเรื่องการชะลอพิจารณาคำร้องในวันที่ 16 สิงหาคม ประธานรัฐสภาระบุ เมื่อถามว่าจะสามารถนัดโหวตนายกเร็วที่สุดคือ 17 สิงหาคมนี้ได้หรือไม่ นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวว่า คงเหมือนคราวนี้ เพราะครั้งนี้ศาลนัดว่าจะวินิจฉัยวันที่ 3 สิงหา ซึ่งเราก็นัดประชุมไว้คือวันที่ 4 สิงหาคมซึ่งต้องรอดู เมื่อถามย้ำว่าแต่วันนี้ขั้วการจัดตั้งรัฐบาลเปลี่ยนแล้ว นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวว่าทั้งหมดต้องรอเพราะสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินและสสจำนวนหนึ่งไปแล้ว ซึ่งคงต้องรอศาลวินิจฉัย ความคืบหน้าล่าสุดด่วนศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนเคาะรับไม่รับคำร้อง มติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาโหวตเลือกนายกรอบสอง เมื่อเวลา 9:30 น.ที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมปรึกษาคดี กรณีผู้ตรวจการแผ่นดินวงเล็บผู้ร้อง ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 กรณีรัฐสภาวงเล็บผู้ถูกร้องมีมติความว่า การเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้รัฐสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบในรอบที่2เป็นญัตติทั่วไปต้องห้ามนำเสนอญัตติซ้ำอีกตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพ.ศ. 2563 ข้อ 41 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นการละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของผู้ร้องเรียนทั้ง 3 ประกอบด้วยนายพรชัยเทพปัญญา นายบุญส่งชเลธร และนางปัญญารัตน์นันทภูสิทธานนท์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 3 วรรค 2 มาตรา 5 วรรค 1 มาตรา 25 วรรค 3 และมาตรา 27 โดยผู้ร้องกล่าวอ้างว่าผู้ร้องที่ 1 และ 2 เป็นประชาชนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตเลือกตั้งโดยเลือกพรรคก้าวไกลซึ่งมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นบุคคลเพียงรายชื่อเดียวที่พรรคก้าวไกลเสนอชื่อเป็นบุคคลที่ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีและผู้ร้องที่ 3 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล กรณีที่รัฐสภามีมติดังกล่าวละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของผู้ร้องเรียนทั้ง 3 และขอให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญโดยมีคำสั่งยุติการเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย โดยศาลพิจารณาคำร้องผลการพิจารณาคำร้องให้พิจารณาวินิจฉัยวงเล็บเพิ่มเติมของผู้ร้องฉบับลงวันที่ 27 กรกฎาคม 66 และมีคำสั่งรับรวมไว้ในสำนวนศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบแล้วเห็นว่าคำร้องนี้มีประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมจึงให้เลื่อนการพิจารณาสั่งคำร้องและให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไป สำหรับคำขอให้กำหนดมาตรการหรือวิธีการชั่วคราวก่อนการวินิจฉัยให้รอสั่งในคราวเดียวกันกับการพิจารณาสั่งคำร้องทั้งนี้ให้ผู้ร้องระบุสถานะบุคคลของผู้ร้องเรียนที่ 3 รายว่าเป็นประชาชนหรือสมาชิกรัฐสภาโดยให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 สิงหาคมและให้นัดพิจารณาคำร้องในวันที่ 16 สิงหาคมเวลา 9:30 น.ความคืบหน้าอาจารย์มช.แนะ 5 ข้อพรรคก้าวไกลเสนอชื่อพิธาซ้ำสองยืนยันหลักการแพ้แต่มีความชอบธรรม นายสมชาย ปรีชาศิลปกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เขียนสิ่งที่พรรคก้าวไกลควรจะทำเผยแพร่ผ่านเพจ ศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยหน้าบางแห่งหนึ่ง โดยมีเนื้อหาดังนี้ 1. แม้ MOU ของ 8 พรรคยุติลง แต่ต้องไม่ลืมว่าพรรคก้าวไกลก็ยังคงเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากอันดับหนึ่งมากกว่าทุกพรรค จึงยังคงมีความชอบธรรมในการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี 2. ในการประชุมที่จะเกิดขึ้น ครั้งใหม่สมาชิกพรรคก้าวไกลต้องลุกขึ้นประท้วงประธานรัฐสภาถึงการวินิจฉัยในครั้งก่อนว่าเป็นความผิดพลาดวงเล็บอ้างอิงความเห็น 115 คณาจารย์นิติศาสตร์ บวรศักดิ์อุวรรณโณและอื่นๆหากประธานยังคงดื้อดึงความเห็นดังกล่าวนั้น การกระทำนี้จะกลายเป็นหลักฐานยืนยันถึงความผิดในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตข้างหน้า 3. เมื่อการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่อาจนำเอาข้อบังคับมาใช้สมาชิกของพรรคก้าวไกลก็ต้องเสนอชื่อพิธาอีกครั้งหนึ่ง แม้หากพรรคการเมืองอื่นๆจะเสนอชื่อด้วยก็ตาม ดังที่พรรคเพื่อไทยก็ประกาศอย่างชัดเจนจะต้องมีการแข่งขันและทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าบัดนี้พรรคเพื่อไทยได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนที่เป็นปฏิปักษ์ประชาธิปไตย 4. หากยังถูกปิดกั้นไม่ให้เสนอชื่อพิธาพรรคก้าวไกลก็ควรจะต้องมีมติไม่เห็นชอบกับรายชื่อที่พรรคเพื่อไทยเสนอมา เมื่อการลงคะแนนในครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตาม MOU ที่เคยตกลงเอาไว้จึงย่อมเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลมีความชอบธรรมอย่างเต็มที่ในการลงคะแนนไม่เห็นชอบ 5. ท้ายที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลอาจพ่ายแพ้ในการลงคะแนนในรอบที่จะเกิดขึ้นแต่การทำให้พรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์มีต้นทุนที่แพงที่สุดคือแนวทางที่พรรคก้าวไกลควรจะทำไม่ใช่ต้นทุนเฉพาะในวันนี้แต่รวมถึงในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ด้วยความเชื่อมั่นความคืบหน้าล่าสุดลุ้นศาลรัฐธรรมนูญนัด 3 สิงหาคมนี้ถกรับไม่รับคำร้องมติรัฐสภาห้ามเสนอชื่อพิธาโหวตนายกรัฐมนตรีรอบ 2ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่ 3 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้พิจารณาหรือไม่ ภายหลังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 กรณีรัฐสภามีมติไม่เห็นชอบกับการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เป็นนายกรอบสองขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทั้งนี้เมื่อ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเห็นว่าการดำเนินการให้ความเห็นชอบรายชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นการกระทำตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ไม่ใช่กรณีเสนอญัตติตามข้อ 41 เพราะ การเสนอรายชื่อบุคคลได้รับการให้ความเห็นชอบนายกกำหนดไว้เฉพาะตามรัฐธรรมนูญและในข้อบังคับ เป็นคนละหมวดกันดังนั้นการดำเนินการของรัฐสภาในวันที่ 19 กรกฎาคมมีการกระทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 88 มาตรา 159 และมาตรา 172 และก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยหากปล่อยให้คัดเลือกเห็นชอบบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดำเนินการต่อไปอาจก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากต่อการเยียวยาจึงมีมติขอให้ศาลกำหนดมาตรการวิธีการชั่วคราวโดยขอให้สั่งชะลอการให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีออกไปก่อน